ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมจังหวัดลพบุรี ในครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุม 1 ศูนย์วิทยาศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการขับเคลื่อนเทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับนโยบาย BCG สินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัด 10 ชนิด การพิจารณาการคัดเลือกเป้าหมายและแนวทางในการขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม ปี 2566 ประเภทศูนย์เรียนรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประเภทหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูง และประเภทกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่